ชาวกัมพูชาทานกระแสภาพยนตร์หลานม่าไม่ไหว ส่วนชาวกัมพูชาคลั่งชาติพากันออกมารณรงค์ให้แบนหนังไทยเรื่องนี้ ครับคุณผู้ชมครับภาพยนตร์หลานม่านั้นสร้างปรากฏการณ์ในหมู่ชาว ASEAN ของเราไม่ว่าจะไปฉายที่ประเทศไหนๆก็สร้างความประทับใจให้กับชาว ASEAN ในประเทศนั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการฉายในอินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์สปป.ลาวหรือแม้แต่ในเมียนมาที่สถานการณ์ทางสงครามก็ยังคงมีอยู่แต่ชาวเมียนมาก็ยังได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับประเทศสุดท้ายของ ASEAN ที่จะได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือกัมพูชาครับโดยภาพยนตร์เรื่องหลานม่าที่ฉายในกัมพูชานะครับจะใช้ชื่อภาพยนตร์ว่าเจ้าเยยก็คือหลานยายนั่นเองนะครับโดยฉายรอบปฐมทัศน์ไปเมื่อวันที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมาสร้างกระแสความฮือฮาในหมู่คนรักหนังชาวกัมพูชาเป็นอย่างมากโดยมีผลไม่แตกต่างจากชาว ASEAN ทั่วไปที่ได้ชมภาพยนตร์หลานม่านะครับก็คือได้รับความประทับใจและซาบซึ้งจากภาพยนตร์เรื่องนี้ให้คะแนนแบบ 10 เต็ม 10 แต่ดูเหมือนมีชาวกัมพูชาอยู่กลุ่มหนึ่งครับที่รับไม่ได้กับภาพยนตร์ไทยและนี่ก็คงจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ภาพยนตร์เรื่องหลานม่านั้นได้ฉายในกัมพูชาหลังจากประเทศอื่นๆทั้งหมดเพราะผู้จัดหาภาพยนตร์ของกัมพูชาเองก็คงจะทานกระแสภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ไหวเช่นกันโดยในรอบปฐมทัศน์หรือรอบสื่อของกัมพูชานั้นก็ได้มีการนำเอาโจ๊กที่เขาบอกว่าเป็นโจ๊กสูตรอาม่าไปให้ชาวกัมพูชาที่มาชมภาพยนตร์ในรอบนี้ได้ลองทานกันด้วยนะครับเป็นโจ๊กแบบไทยๆซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าอร่อยมากๆนะฮะแต่มีอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งที่เขาเคยมาเรียนหนังสือในเมืองไทยนะเขาบอกว่าก็อร่อยแหละแต่ยังไม่เหมือนของที่อยู่ในประเทศไทยจริงๆนะครับคนที่ได้ชมจริงๆก็บอกว่าดีอยากให้ไปดูส่วนคนที่ยังไม่ได้ดูก็บอกว่าอย่าไปดูมันเป็นหนังไทยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันดีกว่าครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรบ้างเมื่อได้เห็นภาพจากผู้ที่ได้ไปชมภาพยนตร์เรื่องหลานม่าในรอบปฐมทัศน์นะครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรหลังจากที่ได้เห็นภาพเหล่านี้ครับโดยคอมเมนต์แรกนะเขาบอกว่าไม่ดูหนังไทยเว้ยฉันไม่อยากจ่ายเงินให้กับหนังไทยรู้ไหมหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าฉันมีเงินฉันจะซื้ออะไรก็ได้ฉันไม่ได้ไปขอเงินใครมาดังนั้นฉันจะยินดีจ่ายไม่ว่าตั๋วหนังเรื่องนั้นมันจะแพงแค่ไหนได้โปรดอย่ามาบอกว่าใครควรจะซื้ออะไรหรือไม่ควรจะซื้ออะไร คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าประเทศไทยแบนทุกอย่างที่เป็นของเราแบนหนังเขมรแบนนักมวยเขมรและก็ชอบดูถูกเราว่าเป็นชนชาติทาสพวกเพจของพวกเขาเนี่ยดูถูกชาติเราตลอดฉันน่ะเลื่อน Facebook เห็นได้ทุกๆวัน คอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าฉันเห็นโฆษณามาตั้งนานแล้วประเทศอื่นเขาก็ได้ดูกันหมดแล้วเมื่อไหร่กัมพูชาของเราจะได้ดู หลังจากนั้นก็มีคนหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าเขากำหนดเอาไว้วันจันทร์จ้า คอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าโอ้โหต้องอดทนรอจนถึงวันที่18เลยเหรอเนี่ยฉันจะรอแทบไม่ไหวแล้วความคิดเห็นต่อไปนะเขาแท็กไปหาเพื่อนเขาเป็นกลุ่มเลยนะครับโดยบอกว่าฉันอยากจะดูหนังเรื่องนี้จังเลยหลังจากนั้นเพื่อนๆเขาก็มาตอบนะครับว่าไปดูกันไปดูกันไปดูกันเต็มไปหมดเลยนะฮะความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันรู้ว่าพวกคุณรักยายมากแค่ไหนเพราะฉะนั้นอย่าพลาดหนังเรื่องนี้นะหลังจากนั้นก็มีคนหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่ายายของฉันเพิ่งจากไปได้2 สัปดาห์ฉันไม่รู้เลยว่าฉันจะทำใจได้ไหมถ้าฉันได้ดูหนังเรื่องนี้คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขามาพูดติดตลกเอาไว้นะฮะโดยบอกว่าโอเคฉันจะขโมยเงินยายของฉันไปดูไม่รู้ว่าฉันจะซึ้งหรือเปล่าคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนฉันคงรีบไปดูอย่างไวเลยละแต่ตอนเนี้ยฉันไม่มั่นใจแล้วเพราะมันเป็นหนังไทย คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าถ้าฉันจะไปดูหนังเรื่องนี้ฉันคงต้องใส่แว่นกันแดดแล้วก็ใส่แมสหนาๆไปด้วยเพราะเวลาฉันร้องไห้หน้าฉันมันเอี้ยมากเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าฉันไปดูหนังเรื่องนี้มาแล้วที่ประเทศไทยฉันนึกว่ามีแต่ฉันร้องไห้อยู่คนเดียว <laughs> คอมเมนต์ต่อไปเป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับที่เขาแท็กไปหาเพื่อนเขาเต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วเขาก็ challenge เพื่อนของเขาเอาไว้นะครับโดยบอกว่าไปดูหนังเรื่องนี้กันนะถ้าใครร้องไห้ก่อนคนนั้นแพ้ คอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยของเรานะครับเขาแท็กไปถึงแอดมินเพจโดยบอกว่าแอดมินฉันขอถามอะไรหน่อยสิทำไมหนังเขมรยังคงมีคุณภาพต่ำและสู้อะไรกับหนังไทยไม่ได้เลยเมื่อไรจะมีหนังดีๆแบบหนังไทยบ้างหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าหนังไทยห่วยห่วยแล้วคนที่มาคอมเมนต์ก็ตอบกลับไปอีกครั้งนะครับโดยบอกว่าหนังเขมรห่วยยิ่งกว่านะแต่จากรูปที่ลงเอาไว้ดูเหมือนว่าหนังไทยจะไม่เป็นแบบนั้นรูปน่ะมันโกหกใครไม่ได้หรอกนะน้องเหม็นหลังจากนั้นชาวกัมพูชาที่มาตอบกลับก็หายไปเลยนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเข้ามาทวงสัญญาเพื่อนร่วมชาตินะครับโดยบอกว่าไหนใครที่เคยสัญญาเอาไว้ว่าจะไม่ดูหนังของเสียมอีกระวังจะพากันโดนดูถูกอีกนะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าพวกเขาดูถูกเอาไว้ช่วยจำกันด้วยอย่าทำตัวเหมือนคนป่วยที่แป๊บเดียวก็ลืมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าว้าวฉันเห็นใครๆก็ชวนกันไปดูหนังเรื่องนี้เต็มไปหมดแล้วที่เคยบอกว่าจะคว่ำบาตรหนังไทยล่ะ ไม่แน่ใจว่าชาวกัมพูชาจริงหรือเปล่านะฮะแต่เขาพิมพ์เป็นภาษากัมพูชานะครับครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนที่แอดนำเอามาฝากคุณผู้ชมกันนะครับเกี่ยวกับกระแสเรื่องของภาพยนตร์หลานม่าที่กำลังจะเข้าฉายในกัมพูชาในรอบปกติในวันที่ 18 มิถุนายนนี้แต่รอบปฐมทัศน์ที่ผ่านมามีเสียงตอบรับที่ดี มากๆ จนชาวกัมพูชาที่คอยต่อต้านทุกอย่างที่เป็นของไทยออกมาดิ้นกันด่าวด่าวด่าวอยากให้เพื่อนร่วมชาติช่วยกันแบนหนังไทย ถึงแม้จะทำมาหลายครั้งแล้วไม่สำเร็จก็ตามนะครับ คุณผู้ชมและครับ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้าง สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ การแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับ หากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไป ไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ